สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า234บารมีบอนมาแล้วครับพี่ๆบอนสีสวยๆแวะชมกันก่อนจ้าคัดจะส่งมาเหมาไปรษณีย์ไทย1ต้น2ต้น50 บาทนะครับพี่3ต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์0649310997จ้าบอนด่างบอนป้ายไม้ใหม่และมีเก่าผสมปนมัน ชอบต้นไหน เล็งต้นไหนไว้เลือกได้เลยจ้าต้นนี้ครับพี่ต้นนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อนนะพี่ต้นนี้ที่น้องก้อยบอกมาให้ผมขึ้นให้ดูของพี่วิเชียนเนาะพี่วิเชียนพุทธคุณนะครับพี่ต้นนี้นะอันนี้ขึ้นให้ดูก่อนเห็นน้องก้อยว่า ถ้าอีกสักอาทิตย์หนึ่งจะพุ่งฟูสวยเลยแต่คือต้นนี้ก็เริ่มพุ่งกันนะพี่ใบใหม่ล่าสุดเนาะนี่เลยจ้าพี่สวยๆเลย พุทธคุณต้นนี้ของพี่วิเชียนเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโทรคุยกับน้องก้อยอีกทีเรื่องรายละเอียดนะพี่เนาะอันนี้ขึ้นให้ชมจ้าพุทธคุณหน้าสวยๆเลยอ่ะ มาเริ่มมาที่ไม้ของเราครับพี่เริ่มนี่เลยกันแล้วกัน Sunset Sky ครับพี่หน้าสวยๆจากกระถาง 5.5 นิ้วนะพี่หลอดใหม่มาแล้วมาแล้วนี่เลยขอ กลมๆครับพี่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 กลมๆ Sunset Sky หน้าสวยแจ่มโบ๊ะแจ่มว้าวหลอดใหม่มาแล้วจ้ะพี่ Sunset Sky เด้อสวยๆเลย เพชรเมืองคอนครับพี่นี่เลยด่างสวยแจ่มว้าวหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ด่างทุกใบไม่มีหลุดเพชรเมืองคอน250กระถาง 5.5 จ้ะ สวยๆต้นนี้ด่างทุกใบงามๆเลยด้านในเป็นเหนือดวงเหนือดวงจากกระถาง 5.5 นิ้วล้นๆเด้อล้นๆครับพี่ลงกระถาง10เลย8ไม่อยู่แล้วครับพี่ต้นนี้550 บาทจ้ะเหนือดวงเหนือดวงขอ550ต้นนี้เขียวตัดแดงแดงตัดเขียว สวยๆรอดใหม่มาแล้วครับพี่ รับประกัน confirm แดงแน่แม่จ๋าครับพี่ต้นนี้สวยๆจากเนื้อดวงหรือจะเป็นไซส์ใหญ่ต้นนี้เป็นไม้หน่อนะครับพี่ไม้แยกหน่อนะไม้หน่อกระถาง6อันนี้เอาไปลงกระถาง12 15เลยพี่กระถาง10ไม่อยู่ใหญ่จริงๆพี่เลยสอดมือเข้าไปนี่คือมองไม่เห็นละใหญ่จริง 1,500 จากต้นนี้ขอ 1,500 1,500 บาทเหนือดวงครับพี่ สวยมากต้นเดียวพี่บอกดูเต็มกล้องจ้ะ เต็มกล้องเต็มเฟรมครับพี่เหนือดวงใหญ่ล้นๆครับพี่ใหญ่ล้นๆไม้หน่อขอ 1,500 จ้ะพี่ต้นนี้สวยจัดสวยจัด มาที่ด้านนี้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  ต้นนี้ละกันครับพี่ทองสยามหน้าว้าวๆครับพี่ต้องบอกใช้คำว่าหน้าเทพเลยละกันด่างเทพๆนี่เลยทองสยามครับพี่350อ่ะ สวยจึ้งแจ่มโบ๊ะทองสยามนี่เลยบอกเลยว่าต้นนี้ถ้าพลาดแล้วจะใส่เกียร์แห่เสียใจครับพี่หน้าเทพจ้าหน้าเทพทองสยามขอ35จากต้นนี้ มีสวยๆต้นนี้ เทวาอภิรักษ์ครับพี่ด่างเหลืองทองสวยตอนโตเขียวตัดเหลืองนะพี่ไม่ใช่เขียวตัดเหลืองนี่ดำเล็กๆเขียวก่อนเดี๋ยวพอตอนโตจะไล่จากพื้นใบเขียวเป็นดำตัดเหลืองทองสวยๆจ้ะพี่นี่เลยต้นนี้จ้ะ เทวา อภิรักษ์ต้นนี้ขอ 1,200 ครับพี่น้องขอ 1,200 บาทจ้ะไซส์ใหญ่ฟูๆนี่ด้านข้างนะจ๊ะโตพุ่งแล้วครับพี่ต้นโตพุ่งแล้ว 1,200 จ้ะ เทวา อภิรักษ์พี่ไม้เรนี่เลยสวยเทพจัดต้นนี้นี่เลยของมันต้องมีของมันต้องมี เทวา อภิรักษ์นะครับผม ส่วน ตรงนี้เดี๋ยวผมรอฟอร์มสักหน่อยนะพี่เนาะกาคาบพริกครับพี่นี่เลยฝูงนกกากำลังจะโบยบินครับพี่สวยๆหลอดใหม่มาแล้วเช่นกัน กาคาบพริกจ้ะรอฟอร์มหน่อยผมอยากได้ทัก5ใบ5ใบฟูสวยๆเลยนี่เลยจ้ะกาคาบพริกเนาะเดี๋ยวมีมาแบ่งครับพี่ไปต้น ต่อไปของเราก่อนอะไรดีต้นนี้อุทยานจ้าอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับผม450 บาท ด่างสวยๆเหลืองทองอลามเทสแลตำลึงอุทยานหลวงราชพฤกษ์จ้าขอ45ครับพี่สั่งงอกเลยผมยก <laughs> มือสั่นมือสั่น450จ้ะอุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับพี่ลมไม่มีมือประคาสั่นเองส่วนต้นนี้นี่เลยจ้ะงามงามหอคำหลวงครับพี่ หน้าดำแดงเหลืองทองสวยครบจบครับต้นนี้หอคำหลวงขอ550จ้ากระถาง 5.5 นิ้วครับพี่หอคำหลวงนี่เลยหน้าเทพๆแบบว่า original ครับพี่ดำแดงเหลืองทองสวยครบ จบจากต้นนี้สวยครบจบจากต้นนี้นี่เลยจ้ะ จัดไปทองสยามเจองามๆเจออีกขึ้นอีกครับพี่เจอสวยใช่ไหมแล้วแต่แบบว่าคนเรามองไม้สวยไม่เหมือนกันนะพี่เนาะต้นไม้เลือกเจ้าของอยู่ที่ว่าใครจะ ถูกตาต้องใจต้นไหนผมขึ้นให้เลือกด้วยต้นที่2จ้ะทองสยามต้นที่2ครับพี่350 บาทจ้ะหน้าให้สวยแจ่มว้าวเช่นกันต้นนี้นี่เลยโฟกัสกันให้ดูใกล้ๆจ้ะพี่ ทองสยาม350สวยจัดต้นนี้ไม่แพ้ต้นหนึ่งกันเลยทีเดียวเชียวนี้จ้ะ หรือจะเป็นไซส์ใหญ่มีนะครับพี่ไซส์ใหญ่เหรอนี่จ้ะทองสยามต้นใหญ่4นิ้วมือแล้วครับพี่4นิ้วมือแล้วต้นนี้อันนี้ไซส์ใหญ่ต้นโตต้องบอกว่าเป็นไซส์ตั้งแม่แล้วพี่ไซส์ตั้งแม่ไซส์แม่พันธุ์แล้วทองสยาม550 บาทจ้ะหลอดใหม่มาแล้วด้วยไซส์ใหญ่ด้านข้างจ้ะนี่หลอดใหม่มาแล้ว น่าสวยใครไม่ชอบไม้เล็กนะพี่นี่เลยครับผมต้นใหญ่เอาไปวางปึ้งสวยเลยทองสยาม550ไซส์ใหญ่ ต้นโตจ้ะส่วนด้านในมีศิราหุ้มทองหน้าด่างชมพูครับพี่ไม้สวย ไม้ด่างนี่เลยไม้พันหน้าศิราหุ้มทองใบใหม่ด่างชมพูฮาร์ปครึ่งอีกแล้วอีกแล้ว200 บาทจ้าตัวนี้ขอ200ศิลาหุ้มทองหน้าด่างชมพูหวานๆจ้ะต้นนี้ ขอแว็บต้นนี้แป๊บหนึ่งครับพี่ขอแว็บต้นนี้แป๊บหนึ่ง ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้เป็นไม้ที่ จองไว้5วันแล้วครับพี่จองไว้5วันแล้วพอมาถึงวันนี้จะขอเปลี่ยนต้นไม้จริงๆอ่ะผมไม่ได้รับจองหรอกแต่คืออันเนี้ยนี่ป้ายเชิงอยู่เลยพี่ต้องเรียกว่าโดนเทแล้วกันคือ จองไว้แล้วผมก็นึกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะดูคลิปใหม่หรือว่าจะได้ไปเอาต้นอื่นไปเพิ่มใช่ไหมพี่ก็จองไว้แล้วก็เก็บไว้ให้สมพานโคงจะพี่ต้นนี้เลยนี่เลยชื่อนี้เลยครับพี่ นี่เนาะแล้วก็เมื่อวานโทรมา จะมาขอเปลี่ยนต้นใหม่คือต้นเนี้ยที่เอาไว้เนี่ยสมบัติคงไม่เอาแล้วจะเอาเป็นต้นอื่นแทนแล้วยกเลิกต้นนี้ผมบอกเอ้ยคุยกันบอกน้องก้อยมันไม่ใช่นะคือต้นเนี้ยเมื่อ5 วันที่แล้วพี่ๆคนอื่นเขาอยากได้เขาก็เสียสิทธิ์นะพี่เนาะคือ พี่คนเนี้ยจองไว้ผมก็ต้องเก็บไม้มาให้แล้วคนอื่นเขาก็ไม่ได้ไงพี่แล้วทีนี้มาเปลี่ยนว่ายกเลิกต้นนี้แล้วต้นอื่น แล้วก็ขอเปลี่ยนต้นอื่นเอาต้นนี้จะไม่เอาจะขอเปลี่ยนเป็นต้นอื่นแทนมันผมก็ มันไม่ดีนะพี่เนาะไม่โอเคแล้วกันผมขอปล่อยหลุดแล้วกันครับพี่จริงๆอะไม่ได้ฝากแต่คือเคยซื้อขายครั้งหนึ่งแล้วไงพี่แต่ว่าเริ่มไม่ใช่แล้วเก็บไม้มาให้แล้วไม่เอาเปลี่ยนเป็นต้นอื่นแทนเนาะผมขอปล่อยหลุดเลยแล้วกันครับพี่เนาะต้นนี้ดึงชื่อออกเลย นี่ครับพี่อ่ะต้นนี้ครับพี่ไม้โดนเทส่งพันโค้งหน้าสวยแจ่มว้าวขนาดนี้เสียดาย มีพี่หลายท่านที่ว่าตอนนั้นโทรมาแล้วไม่ได้ไปนะพี่เนาะอ่ะ350ครับพี่ราคาเดิมเลย จัดไปสมพานคงครับพี่สวยแจ่มว้าวหลุดจองครับพี่โดนเทครับพี่ฝากน้องรับน้องไปดูแลหน่อยจ้ะต้นนี้สมพานคง สวยๆแล้วจ้าหาบ้านใหม่ครับพี่หาบ้านใหม่เนาะนี่เลยต้นไม้เลือกเจ้าของครับผม ด่างสวยๆหลวงตาจ้าต้นนี้ครับพี่หลวงตาเมืองครับพี่หลวงตาเมืองด่างสวยแจ่มว้าวด่างทุกใบไม่มีหลุดนะครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยกระถาง 5.5 นิ้วหลวงตาเมือง150 บาทจ้ะด่างสวยด่างทุกใบไม่มีหลุดนี่เลยจ้ะพี่ใบนี้ใบใหม่ล่าสุดเด้อหลวงตาเมืองสวยๆครับผมณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์กระถาง 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยตัวนี้100 เดียวพอครับพี่100 บาทจ้ะณเมืองนนท์หน้าด่างชมพูสวยๆหวานฉ่ำเดี๋ยวเปิดหน้าทองตอนโตครับพี่สวยงามอารามแท้เลตำลึงแน่นอนณเมืองนนท์ ขาวลำไพจ้าเขียวตัดแดงแดงตัดเขียวครับพี่ป้ายสวยๆมี2ต้นนะครับผม2ต้น2ต้น2ต้นในกระถางเด้อ100 เดียวจ้ะ เท้ารำไพ100 บาท2ต้นในกระถางสวยคุ้มๆครับพี่ต้นนี้พรเจ้าสัวครับพี่พรเจ้าสัวนี่เลยด่างดีด่างดีด่างทุกใบเช่นกันใบใหม่เปิดด่างหน้าวากิวครับพี่150จากกระถาง 5.5 นิ้วพรเจ้าสัว150 บาทงามๆจ้า ไปกันต่อต้นนี้พรหมพิมานครับพี่มี3ต้น ในกระถางครับพี่100 บาทจ้ะ100 เดียว มี3ต้นนะครับพี่3ต้นเลยนะพรหมพิมาน100 เดียวจ้ะ3ต้นในกระถาง จัดไปครับพี่ถัดมา อันนี้ณเมืองนนท์ณเมืองนนท์ขึ้นไปแล้วเนาะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ปีศาจครับพี่ปีศาจปีศาจปีศาจแดงจ้าสวยๆเลยนี่เลยด่างฉ่ำๆหน้าแจ่มๆว้าวๆนี่ใบเบี้ยใบรากยังอยู่ครับพี่ด่างตั้งแต่แรกเกิดโผล่หน้ามาร้องอูเวอูเวก็ด่างเลย <laughs> อันและ350 บาทจ้ะ35น้องขอ35ครับพี่ปีศาจแดง350 บาทจ้ะสวยๆต้นนี้ครับผม เจ้าปอแก้วใบกลมด่างปลาคาร์ฟเลยต้นนี้หน้าสุดจัดครับพี่นี่เลยนี่เลยนี่เลยเปิดแจมๆเจ้าปอแก้วขอ150จ้ะพี่150 บาท150 บาท เจ้าปอแก้วสวยๆเลยส่วนต้นนี้มาจาก พาสเทลพาสเทลครับพี่พาสเทลพาสเทลโชคร่ำซำครับพี่โชคร่ำซำนี่เลย หน้าแผงด่างพาสเทลนะครับพี่ดูใบใหม่ตอนแรกด่างขาวมาให้นี่เลย เปิดชมพูอมเหลืองแล้วพี่อมเหลืองแล้วเนาะชมพูอมเหลืองทองนี่เลย นี่จ้ะโชคล่ำซำหน้าแผงด่างพาสเทลขอ550 บาทครับพี่550โชคร่ำซำหน้าแผงด่างพาสเทลต้นที่1ครับพี่น้องขึ้นให้เลือกต้นนี้คือต้นที่1ครับผมกระถาง 5.5 โชคล่ำซำหน้าแผงพาสเทลนะพี่ต้นที่2จ้ะต้นนี้ นี่เลยจ้ะใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบที่มือผมจับเลยกันนี่โชคล่ำซำ หน้าแผงด่างพาสเทลต้นที่2ครับพี่550เช่นกันจ้ะสวยๆนี่เลย4ครบ จบแบบต้นแม่ครับพี่นี่จะโชคร่ำซำพาสเทลต้นที่2ครับพี่สวยจัดสวยจัดจ้ะ ศิลาหุ้มทองหน้าด่างครับพี่นี่เลยชมพูสะโพกทองครับพี่ชมพูสะโพกทองศิลาหุ้มทองต้นนี้200 บาทจ้า200 บาทศิลาหุ้มทอง ไม้สวยพันหน้าต้นที่2นะครับพี่ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเนาะอันนี้ศิลาหุ้มทอง ด่างต้นที่2 200 บาทจ้ะ200 บาทสวยๆ นี่เลยจิ๋วแต่แจ๋วครับพี่ต้นนี้กระถาง4นะกระถาง4กระถาง4ต้นนี้บุษลินครับพี่บุษลิน200 บาทนี่เลยหลอดใหม่จัดออกมาแล้วครับพี่กลางออกมาแล้วครับพี่ด่างออกมาเลยบุษลินจิ๋วแต่แจ๋ว200 บาทจากกระถาง4 นิ้ว ช้ำๆครับพี่ด่างชมพูช้ำๆหน้าสวยๆตัวนี้เป็นโชคล่ำซำนะพี่อันนี้คือหน้าดั้งเดิมนะครับผมหน้าดั้งเดิม original นะครับผม200 บาทจ้ะโชคล่ำซำไซส์ใหญ่เลยกระถาง 5.5 นี่คือล้นแล้วพี่ล้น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 นี่เลยจ้ะโชคล่ำซำอันนี้หน้าดั้งเดิม original นะครับหน้าด่างชมพู สวยๆจ้ารัตนรุ่งโรจน์รัตนรุ่งโรจน์ 5.5 นิ้วล้นล้นครับพี่หน้าสวยๆเช่นกันด่าง half ครึ่ง half ครึ่งใบใหม่ล่าสุดนี่เลยจ้ะ ใบนี้เลยชมพู ด่างทองครับพี่ชมพูทองครับพี่นี่เลย รัตน รุ่งโรจน์ขอ150พอครับพี่150แล้วกันตอนนี้150รัตนรุ่งโรจน์สวยๆจ้ะลูกไม้กาบครับกาบด่างเด้อกาบด่างนี่เลยพื้นใบเขียวขี้ม้า ด่างชมพูสวยๆครับพี่หลอดใหม่มาแล้วไม่ต้องพูดถึงครับพี่ด่างแน่แม่จ๋านี่จ๋าหลอดใหม่มาแล้วครับพี่รับประกัน confirm ลูกไม้ กาบด่างครับผม250ครับพี่ขอ250พื้นใบเขียวขี้ม้าด่างชมพูขอบใบขาวนะพี่ตัดกันนี่เลยมีหลายมิติมากตัวนี้ สวยๆเชียร์ครับพี่ตัวนี้เชียร์ไม้ของทางสวนครับพี่เป็นลูกไม้เมล็ดแล้วก็มาผ่านะเป็นไม้ของทางสวนผมเองเด้อของ234บารมีบอนฝากไว้ด้วยจ้ะใบหอกดำแดงครับพี่กริดอสูรกริดอสูร250 บาทจ้ะนี่เลยสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครกริดอสูร250 บาทจ้า ต้นนี้ เทวกรรมเทวกรรมเทวกรรมลังเลิฟแฮะเทวกรรมลังรักครับพี่ด่างสวยๆฮาร์ปครึ่งฮาร์ปครึ่งครับพี่150 บาทจากเทวกรรม ลังรักต้นใหญ่ไซส์โตกระถาง 5.5 นิ้วล้นๆเช่นกันครับผมมาทางด้านนี้ฟึบ ซับลุ่งโลดครับพี่รูปงามนามเพาะหวานหวานนี่เลยครับพี่เขียวด่างชมพูตัดกันแจ่มแจ่ม450 บาทจ้ะซับรุ่งโรดซับรุ่งโรดนี่เลยครับพี่นี่เลย สวยหวานน้ำตาลชิดซ้ายหันแล้วเฮ้ยมีเหนือดวงเหนือดวงแจ่มไว้แจ่มจังละอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหนือดวงแจ่มแจ่มต้องจัดครับพี่นี่เลยกระถาง 5.5 ล้นจะเหนือดวง นี่เลยเขียวตัดกับแดงครับพี่นี่เลยด่างแจ่มแจ่ม550 บาทจากเหนือดวงต้นที่2ครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วนะต้นที่2ผมขึ้นไปก่อนตอนต้นคลิปต้นหนึ่งนะเผื่อต้นนั้นไม่โดนใจมาโดนใจต้นนี้ครับพี่550 บาท เขียวตัดแดงแดงแจ่มจริงครับพี่นี่เลยแดงแป๊ดแดงแจ๊ดแดงแจ๋จ้ะอ่ะต้นนี้บังเกิดเกล้าจ้ะบังเกิดเกล้า ป้ายสวยๆนี่เลยใบนี้จะออกจากกลมเลยนะพี่เนาะสวยๆเลย350 บาทจ้ะหลอดใหม่มาแล้วบังเกิดเกล้าครับพี่หลอดอ้วนตุ๊บเลยไม้หน้าสวยจ้ะบังเกิดเกล้า น่าเก็บอีกหนึ่งต้นเพราะผมจะเก็บ1ตู้เต็มๆบังเกิดเกล้าครับพี่สวยๆต้นนี้สวยอ่ะ ต้นนี้ครับผมต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้นี่เลยเหลืองทองครับพี่อารามเทเลยทำลึงเจ้าขานเจ้าขานนี่เลยกัดชมพูพื้นเขียวกัดชมพูแล้วก็ด่างเหลืองทองมาครับพี่550 บาทต้นนี้ สวยจัดสวยขยี้ใจเลยครับพี่เจ้าขานจ้ะนี่เลยแจมแจม ใครรออยู่ครับพี่ใครรอเปิดหน้าแจมแจมแบบนี้นี่เลยรีบเลยนะจ๊ะพี่นี่เลยของสวยอยู่ไม่นานครับพี่บอกแค่นี้แหละของสวยอยู่ไม่นานจ้ะเจ้าขานต้นนี้สวยจัด550 บาทจ้าของ55จัดไป ด้านในครับพี่ด้านในซับประสานซับประสานต้นใหญ่ด้านในครับพี่ต้นใหญ่ด้านในต้นนี้ต้นใหญ่ต้นโตจริงเดี๋ยวผมจับให้ดูผมยกให้ดูอึ๊บขออนุญาตเอื้อมครับนี่เลยแล้วประเด็นคือหน้าสวยครับพี่หน้าสวยด่างเหลืองทองป้ายตัดเข้มๆมาแล้วครับพี่นี่เลยต้นด้านข้างจะซับประสานต้นนี้ขอ700ครับพี่ขอ700ต้นใหญ่สวยจริงสวยจริงนี่เลยจะซับประสานสวยแน่แม่จ๋าครับพี่นี่เลยโหสวยเข้มจัดตู้นี้ไม่ได้มาเปิดนานแล้วพี่นี่เลยต้นใหญ่โตไวใช้ได้โอเคแล้วหน้าสวยสวยแจ่มว้าวครับพี่ซับประสานแจ่มๆเลยอ่ะลูกไม้ผ่าใบกลมของนางสวนนะพี่ชื่อว่าเขียวเหลืองเลมอนจากฝากไว้ด้วยนี่เลยกลมๆน่ารักตะมุตะมิสีสันจี๊ดจ๊าดครับพี่200 บาทจ้ะเขียวเหลือง เลมอนเขียวเหลืองเลมอนต้นนี้เลยครับพี่ฝากไว้ด้วยจ้าฝากไว้ด้วย ลิ้นมังกรไฟจี๊ดจ๊าดอีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยจ้ะเดี๋ยวผมยกออกมาแดดมาแดดมานี่หาแดดหน่อยใบมันเงาครับพี่ แดงมันเงาตัดเขียวครับพี่ลิ้นมังกรไฟขอ55ครับพี่550 บาทจ้าสวยๆลิ้นมังกรไฟฟูล้นๆกระถาง 5.5 นิ้วนะครับผมกระถาง 5.5 นิ้วฟู ล้นๆจ้ะ เดี๋ยวผมเลยอะไรไป เลยนี่เลยครับพี่เลยต้นนี้ไปเลยต้นนี้ไปทองเศรษฐีจ้าทองเศรษฐีนี่เลย เปิดหน้า ด่างมาแล้วนะพี่เนาะเพราะว่าเขาเป็นพื้นใบเหลืองแล้วเขาจะด่างออกส้มครับพี่นี่เลยเห็นไหมมาแล้ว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  ผมขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูแล้วกันครับพี่ตอนโตสวยๆเลย ทอง เศรษฐีนะครับพี่ทองเศรษฐี ต้นนี้ ขอ350ครับพี่350จัดไป350ทองเศรษฐีต้นที่1ครับพี่ต้นที่1ขึ้นให้เลือกด้วยอันต้นที่2ต้นนี้ ทองเศรษฐีต้นที่2 350เท่ากันครับพี่จัดไปครับ ต้นใหญ่ตอนโตสวยจัดทองเศรษฐีและปิดท้ายกันที่ ด้านบนนี้ครับพี่นี่เลยชื่อว่าแสงทองคำนะครับ แสงทองคำมี2ต้นนะครับพี่2ต้นคู่ในกระถางเด้อนี่เลยไม้ด่างเหลืองทองตอนโตสวยจัดยังไม่เคยเห็นกันใช่ไหมนึกหน้าไม่ออกนี่เลยครับพี่นี่เลยตอนโตแสงทองคำนะพี่ สวยแน่แม่จ๋าแล้วที่ประเด็นสำคัญครับพี่มี2ต้นมี2ต้นในกระถางต้นนี้น้องขอ450ครับพี่แสงทองคำ450มี2ต้นคู่ในกระถางเลย2ต้นคู่ในกระถางเลย นี่ครับพี่สวยๆครับพี่แสงทองคำนี่เลย ไม้ต้องบอกว่าของมันต้องมีต้องเก็บอีกหนึ่งต้นนะแสงทองคำอ่ะโตมาสวยจัดครับพี่นี่เลยเดี๋ยวเม็ดสีมาเนาะ สนใจต้นไหนครับพี่กิ้งกลางกันได้0649310997โทรอะไรได้เลยเด้อ234บารมีบอนนึกถึงบอนสวยนึกถึง234บารมีบอนฝากไว้ด้วยจ้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า